สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็สวัสดีสบายดีกับเพื่อนสมาชิกในสปป.ลาวด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกจากฝั่งกัมพูชาก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าฝั่งกัมพูชาก็ดูด้วยนะ ก็ทั้งฝั่งกัมพูชาสปป.ลาวนะครับ ฝั่งพม่าก็มีเพื่อนสมาชิกดูด้วยนะครับ ก็สวัสดีสบายดีมิงกะลาบา สุขสดายทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับ Fear and Greed Index ที่ ยี่สิบสี่ จากเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกเข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ชุมชนกันเยอะนะครับ เกี่ยวกับภาพที่มีชื่อว่าตลาดหมีมีไว้ช้อนนะครับ ซึ่งแน่นอนนั้นเพื่อน เอ่อในความผันผวนของตลาดในช่วงนี้เนี่ย แล้วก็ความแดงเดือดที่สะท้อนใส่หน้าเราทุกวันจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นโอกาสในการช้อนของถูกนะครับก็ขอบคุณที่แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามานั้นเพื่อน ใครที่มีความเห็นยังไงว่าเหรียญไหนน่าช้อนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับในช่วงนี้ ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วช่วงสิงหาคมเป็นช่วงที่ทุกครั้งที่ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยทุกวันเนี่ย จะเห็นได้ว่าเพื่อนสมาชิกบ่นกันเยอะว่าคิดถึงของถูกนะฮะ ในช่วงสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยซึ่งเป็น สอง เดือนก่อนที่ Bitcoin จะไปทำ all time high ที่ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เนี่ยตอนนั้นเราเราคิดถึงของถูกกันเยอะนั้นเพื่อน ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้นะฮะว่ามันจะอยู่จุดต่ำสุด ที่เท่าไหร่ แต่บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสที่ในอนาคตเรากลับมาเสียดายก็ได้นั้นเพื่อนคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ มาพูดถึงข่าวแรกจากประเทศสิงคโปร์กันนิดนึงนะครับ มันมีข่าวที่ว่าทางกลต.ของสิงคโปร์เนี่ยเขามีการพูดถึงกฎระเบียบที่อาจจะทำให้ประชาชนในประเทศสิงคโปร์เนี่ยซื้อขายหรือเข้าถึง Cryptocurrency ได้ยากขึ้น เขาบอกว่าเขาจะไม่แบนทีเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้เข้าถึงยากขึ้น ล่าสุดนะครับ เอ็ม เอ เอส หรือหน่วยงานกำกับดูแลทางด้านการเงินของสิงคโปร์เนี่ยเขากำลังพิจารณาถึงการทดสอบความเหมาะสมของลูกค้าหรือของนักลงทุน ในเรื่องของการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลและจำกัดการเทรดในลักษณะของ leverage trading นะครับ หรือ future สาย future นะครับ ซึ่งหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยยังมองว่า Cryptocurrency อาจจะไม่มีความเหมาะสมในการใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอีกด้วยนะครับ เนื่องจากเขาบอกว่า Cryptocurrency เนี่ยเป็นสกุลเงินที่มีความเสี่ยงสูง จริงๆเขาใช้คำว่า hazardous นะครับ hazardous ซึ่งเป็นเป็นคุณศัพท์นะฮะมันมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามีความอันตรายสูงด้วยนั้นเพื่อนเขาใช้คำนี้เลยนะฮะเป็นคำที่ทำให้เราเสียเซลล์พอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่น่าจับตาและน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับข่าวจากสิงคโปร์นะครับ เพราะว่า คริปโตโปรเจกต์ มาจากสิงคโปร์เยอะมากนั้นเพื่อน Zilliqa ก็มาจากสิงคโปร์นะครับ VeChain หลายคน นึกว่าตอนนี้อยู่ที่จีนนะครับ จริงๆ Head Office เขาอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ Cosmo ก็สิงคโปร์ Enjin ก็อยู่สิงคโปร์ Monero ก็สิงคโปร์นั้นเพื่อน Radio Gaga เหรียญยาย ไอ โอ เอส ที ก็สิงคโปร์นะครับ Crypto dot com รู้สึกว่าก็มีออฟฟิศในสิงคโปร์แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ แม้กระทั่ง CoinGecko ก็ก็มีออฟฟิศในสิงคโปร์นั้นเพื่อน เพราะนั้นข่าวนี้เป็นอะไรที่เป็น FUD ที่น่าจับตาดูนั้นเพื่อนว่ามันจะมีในเรื่องของนโยบายรัฐในสิงคโปร์เนี่ย ซึ่งจะมามีผลกระทบต่อวงการคริปโตของเราหรือเปล่า GameFi ก็สิงคโปร์นั้นเพื่อนจับตาดูกันให้ดีนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับออกมาจากดูไบนะครับเขาบอกว่า หน่วยงานกำกับดูแลของดูไบ ออกกฎระเบียบเพื่อควบคุม ธุรกิจและผู้ให้บริการด้านสินทรัพย์ดิจิตอลที่จดทะเบียนในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ว่าด้วยการโฆษณาและการโปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับโดยบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยจะต้องไม่โฆษณาชวนเชื่อเรื่องผลตอบแทน ห้ามมีการใช้การโฆษณาในลักษณะของการรับประกันการสร้างรายได้ และจะต้องมีรายละเอียดเตือนถึงความเสี่ยงของนักลงทุนอย่างชัดเจน ทั้งนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนักลงทุนและผู้บริโภคในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับ ก็ถือว่าเป็น FUD เบาๆที่พวกเราก็เห็นด้วยนั้นเพื่อนโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันทำให้คนที่รู้เท่าไม่ถึงการเข้าไปลงทุนขาดทุนแล้วก็ไปออกข่าวว่าคริปโตคือแชร์ลูกโซ่นั้นเพื่อนทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันมีปลาเน่า ไม่ได้ไม่ได้แบบครึ่งโหลนะฮะมันมีมีอยู่เยอะแหละแต่ก็ไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่ามาทำให้คนควรจะเหมารวมว่าวงการคริปโตเป็นแชร์ลูกโซ่นั้นเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปนะครับนิตยสาร Rolling Stone เขาก็มีการพูดถึงประเทศ El Salvador เขาบอกว่า El Salvador เนี่ยอาจจะเป็นประเทศแรกของโลกก็ได้ที่ล้มละลายเพราะ Cryptocurrency เขาเขียนประมาณนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าล้มละลายเพราะ Cryptocurrency นั้นเพื่อน เขาบอกว่าการที่ El Salvador ทำ Bitcoin City นะการทำเหมืองขุด Bitcoin รวมถึงพันธบัตร Bitcoin เนี่ย มันอาจจะไปได้ยากท่ามกลางเศรษฐกิจ แล้วก็สภาพตลาดการลงทุนของโลกตอนนี้เนี่ย แถมคนในประเทศ El Salvador ยังไม่สนับสนุนในเรื่องของ Bitcoin ที่มาเป็น legal tender นะครับใช้ใช้หนี้และซื้อของได้เนี่ย หลายคนซึ่งผมมองว่าเป็น เป็นฝั่งของกลุ่มที่ไม่ชอบท่านประธานาธิบดีนายิบบุกิลีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าดูเหมือนแผนของท่านประธานาธิบดีเนี่ยอาจจะทำให้ ประเทศของท่านเนี่ยล้มละลายก็ได้นั้นเพื่อน ก็ต้องยอมรับนะฮะในช่วงที่ตลาดแดงๆเนี่ย หลายสายข่าวเขียนฟัดกันแล้วก็ฟัดบางฟัดก็จุดติดนั้นเพื่อนนะหลายคนที่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการอาจจะหูเบาฟังแล้วก็แบบกลัวแล้วก็เทขายนะฮะทั้งทั้งที่ Cryptocurrency เนี่ยใน El Salvador จริงๆแล้วมันเป็นการลงทุนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเขาเองนั้นเพื่อน ผมมองว่าการที่มาอ้างคริปโตเนี่ยมันเป็นการฉวยโอกาสของ อาจจะเป็นฝั่งที่ไม่ชอบคริปโตหรือฝั่งที่ต้องการของถูกก็ได้นั้นเพื่อน เพราะว่าการล้มละลายของระดับประเทศเนี่ยแน่นอนมัน มันคงจะไม่น่าเป็นปัจจัยเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา สามวันที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ท่านประธานเฟดของเราเนี่ยออกมากล่าวสุนทรพจน์ ทำให้ตลาดการลงทุนพวกเราเข่าอ่อนไปตามๆกันนะครับ ทั้งหุ้นทั้ง Cryptocurrency เนี่ย ก็มีเหล่าบรรดานักการเมืองนักเศรษฐศาสตร์ออกมาตำหนิลุงเจริญโพเวลกันเยอะเลยนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่านักยุทธศาสตร์ของตลาดหุ้น มองว่าตลาดอาจจะร่วงต่ออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ เขาบอกตลาดเนี่ยจะร่วงต่อจากนี้ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าการที่ธนาคารกลางออกมาปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เรากำลังก้าวสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย มันคือการตัดสินใจผิดนะครับ และอาจส่งผลให้ ชนชั้นกลางในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสูญพันธุ์ได้นั้นเพื่อน ก็แน่นอนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย คนรวยก็รวยเอานะครับ คนจนก็หรือชนชั้นกลางเนี่ยโอกาสที่จะ ฟื้นตัวยากมากนั้นเพื่อน ข้าวของแพง จะกู้ซื้อบ้าน จะกู้ซื้อรถ ก็ยากกันทั่วโลกนะฮะ เพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้นะครับ เขาบอกว่าชนชั้นกลางอาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแม้กระทั่งวุฒิสมาชิกนะครับ คุณอลิซาเบธ วอร์เรน ซึ่งเธอเป็นวุฒิสมาชิกวุฒิสมาชิกฝั่งเดโมแครตในสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นนักการเมืองที่ไม่ชอบในเรื่องของ Cryptocurrency เอาซะเลยนะ เธอก็ยังออกมาบอกนะ บอกว่าเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยกำลังจะทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็คิดยังไงกับข่าวนี้ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเราอาจจะ อาจจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยมานานแล้วก็ได้นั้นเพื่อน ก็มีคำศัพท์ที่ใช้กันเยอะนะว่าตอนนี้มันเป็น ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบแบบช่วงเริ่มต้นนะฮะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้เข้าเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนั้นเพื่อน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม